ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ช่อง Sritanonchai Channel นะครับ ได้รับคอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะครับ ว่า ต่อสวิตช์สามทางนะครับ ที่มีคันโยก ต่อเหมือนกับ ในคลิปไหมนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้นะครับ สวิตช์สามทางแบบโยกนะครับมีไฟ on นะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เนี่ยนะครับเหมือนสวิตช์เครื่องบินนะครับ นี่คือเจ้าเพจของเราในวันนี้นะครับ นี่นะครับ ที่สวิตช์นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ว่าเราจะต่อแบบไหนต่ออย่างไรนะครับ นะครับ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้สัญลักษณ์ลงกาวนะครับ ให้ต่อลงกาวนะครับขั้วนี้นะครับนี่นะครับ สัญลักษณ์บวกตรงนี้นะครับ เป็นขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ เข้าตรงนี้เลยนะครับขั้วไฟเข้านั่นเองนะครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์นี้เป็นเป็นขั้วบวกจากหลอด จากโหลดหลอดไฟหรือว่า ไฟต่างๆที่เราจะไปใช้นะครับ โหลดต่างๆนะครับเนี่ยขั้วบวกเข้าตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นะฮะปิดมาอีกด้านนะครับ นะมาเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ นะครับสวิตช์สามทางแบบคันโยกนะครับยี่สิบแอมป์นะครับสิบสองโวลต์นะครับ นะครับให้ต่อสวิตช์ในรถยนต์นะครับ หรือว่าใช้กับระบบ สิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับ อ่านะครับ อันนี้ครับแรงจ่ายไฟของเรานะครับสิบสี่โวลต์จากอะแดปเตอร์นะครับ ผ่าน อ่า step up นะครับ ขั้วบวกเราจะมีสวิตช์สับกลางคือสวิตช์ตัวนี้นะครับครับ สับกลางนะครับสับขึ้นลงตอกแป๊กนะครับ นี่ on นะครับ แล้วก็ปิดปุ๊บลงก็เป็น off นะครับ นี่ off อยู่นะครับ on นะฮะ on ก็กดขึ้นนะครับ นี่นะครับนี่ on อย่างนี้นะครับ นี่ off นะครับมาเรามาเริ่มต่อเลยนะครับ เดี๋ยว off ไปก่อนนะครับนี่นะครับ นี่ครับ สาธิตกับหลอดไฟก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อกาวก่อนนะครับ นี่นะครับ อนาคตลบนะครับ นะครับ จากโหลดนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ขั้วลบนะครับ แล้วก็นำขั้วลบนะครับ ของหลอดไฟหรือว่าโหลดที่เราจะจ่ายเข้าไปนะครับ ให้ on นะครับ เข้าเข้าที่เดียวกันเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับขั้วลบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับ นำขั้วบวกนะครับ ของแบตเตอรี่หรือว่าแหล่งจ่ายไฟนะครับ เข้าตรงนี้ครับ นะครับ นี่ เข้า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 ขั้วนี้ครับ เข้าขั้วนี้นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขั้วบวกนะครับ ของแหล่งจ่ายไฟนะครับ แล้วก็นำขั้วบวกนะครับ ของโหลดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บวกสีแดงสีขาวนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ฮะเข้าขา นี่นะครับ ขานี้นะครับ ปั๊บ แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็ครบวงจรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์กันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไฟติดนะครับ นี่ครับ ไฟออนนะครับ เรียบร้อยครับ นะครับ ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาลงนี่นะครับ อันนี้นะครับ ไฟติดไฟดับแล้วนะครับ นี่นะครับ ออนก็ยกขึ้นนะครับปั๊บออนนะครับ ไฟติดนะครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อช้าๆอีกรอบนึงนะครับ ออกกันนะครับ ช้าอีกรอบนึงนะครับ นี่เลยนะครับ มา เริ่มจากกาวนะครับขั้วลบก่อนนะครับ ขั้วลบของหลอดไฟนะครับเข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างนี้ครับ นะครับ ขั้วลบของโหลดครับ ถ้า ถ้าเราไปต่อกับรถยนต์นะครับ ให้เราลงกาวนะครับ นี่นะครับขั้วลบนะครับ ขั้วลบของหลอดไฟก็ช่างนะครับ ขั้วลบนี่ให้ลงกาวนะครับ นี่นะครับ ลงกาวไปเลยนะครับปุ๊บไอตัวนี้ก็ลงกาวนะครับ มันจะได้ถึงกันนะครับ ส่วนขั้วบวกเนี่ยขั้วบวกนะครับขั้วบวกของโหลดนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่นะครับ เข้าตรงนี้นะฮะขานี้นะครับ นี่นะครับ ขานี้เลยนะครับ หรือว่าแล้วก็ ขั้ว ขั้วบวกนะครับ ของหลอดไฟหรือว่าของโหลดอื่นๆนะครับ ที่ต้องใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามา on สวิตช์ดูนะครับ on เลยนะครับ นี่นะครับ ไฟ on ด้วยครับนี่ก็กดนี้ปุ๊บลงดับหมดนะครับ แข็งนะครับนี่ครับสวิตช์สวิตช์เครื่องบินครับ นี่นะครับมีขาคันโยกนะฮะ แบบนี้หรือเปล่านะครับ ที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับ ในข้อความ นะครับ ครับถ้าชอบนะครับ กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่อง Sritanonchai Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ มีโอกาสนะครับ คลิปมาเสนอท่านผู้ชมต่อไปนะครับเป็น ความรู้นะครับ ไม่เล็กไม่มากก็น้อยนะครับ วิทยาทานให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่าไว้มีโอกาสพบพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอกลับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ